ทุกคนดูนั่นน่ะ เจ้าแมวผอมนะอู้เอาดอกไม้ไปคุกเข่าขอความรักกับเจ้าแมวอ้วนนะแมวอ้วนผู้หญิงก็ไม่รับดอกไม้นะโอ้คนอื่นเขาก็หัวเราะเยาะใหญ่วะไม่เจียมตัวเองนะผอมก็ผอมดูดิเออ สุดท้ายก็เลยเออเสียใจเนาะยืนร้องไห้อะทิ้งดอกไม้แล้วเดินไปไหนอ่ะ หุยหิวก็เลยไปหน้าร้านอาหารดูดิไปจ้องมองอาหารเขาเจ้าของร้านเชฟมาเห็นเขาก็เออไล่ไปอ่ะทุบตีใหญ่เลยอ่ะไปถึงก็ยังไปขอเศษอาหารเขากินน่าสงสารอย่างเลยอ่ะเสร็จแล้วก็ไปนั่งข้างถังขยะก็นั่งเศร้านะว่า ชีวิตทำไมเป็นแบบนี้วะ โอ้ยมีเจ้าเสือขาวเดินมาหุ่นล่ำบึกใหญ่อย่างเท่เลยอ่ะมาถึงก็มาช่วยเจ้าแมวผอมไปอ่ะเอาขึ้นขี่คอไปเลยอ่ะไปไหนอ่ะ โอ้ไปถึงบ้านก็หาไก่อะไรมาให้กินเป็นตัวๆเลยอ่ะโอ้ยพอเจ้าแมวก็กินใหญ่เลยเพราะว่าหิวเนาะกินเสร็จมีแรงพาไปไหนต่ออุ้ยพาไปออกกำลังกายโอ้โหจะได้แข็งแรงเนาะออกกำลังกายวิดพื้นเสร็จก็ต่อยมวย พาไปวิ่งด้วยตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์ตามเป็นโค้ชเลยโอ้เริ่มมีเนื้อมีหนังแล้วนะทุกคนเออเริ่มแข็งแรงแล้วเสร็จแล้วทำไงยกน้ำหนักด้วยโอ้โหสุดท้ายก็โอ้หุ่นล่ำบึกเท่ากับเจ้าเสือขาวเลยอะอย่างหล่ออย่างเท่เลยถือดอกไม้ดอกกุหลาบจะเดินไปไหนอะจะกลับไปขอความรักเจ้าแมวอ้วนเหรอ อ๋อแมวอ้วนเห็นยังอึ้งตกใจเลยอะแต่ไม่ใช่อ่ะเดินผ่านไปเลยแมวอ้วนยังได้วิ่งตามเลยไปไหนอ่ะโอ้ยจะไปขอความรักกับแมวผอมตัวนั้นสงสัยจะเอาไปออกกำลังกายเนาะให้มีสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะเออแมวอ้วนเห็นก็เสียใจร้องไห้ใหญ่อ่ะตอนนั้นไม่รับรักเขาอ่ะเนาะ